สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมพี่ๆนะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆในช่องทาง YouTube เป็นท่านแรกๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมจากทางช่องวัตถุมงคลนะครับพี่ๆสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับขั้นตอนแรกที่สุดนี่คือดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับผมขั้นตอนถัดมานะครับผมขั้นตอนที่สองนะครับพระแต่ละองค์นะครับผมจะมีหมายเลขประจำองค์พระอยู่นะครับจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้าเลยนะครับพี่ๆเรียงไปให้พี่ๆได้ดูกันง่ายๆเลยนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงด้านล่างนี้นะครับผม และขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ก็ให้พี่ๆสังเกตดูชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมก็จะมีหมายเลขกำกับบอกอยู่นะครับผมว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแล้วก็จดจำหมายเลขขององค์พระที่พี่ๆอยากเช่าบูชามานะครับผมขั้นตอนที่สามก็เป็น ชื่อชื่อ อี พี นะครับผมว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะครับพี่ๆก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาใน ไลน์ แอดตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะโทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับแจ้งหมายเลของค์พระที่พี่ๆสนใจเช่าบูชานะครับผมแล้วก็แจ้ง อี พี นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับรับประกันพระทุกองค์นะครับผมจะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้อย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นพระนางพญานะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดในการประกวดเลยนะครับผมก็ตอนที่เช่าบูชาก็จะได้ใบประกาศนียบัตรมาด้วยนะครับผมนี่ครับจะเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมเกียรตินิยมนะครับผมพระนางพญากรุวัดนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นประเภทพระเบญจภาคีนะครับผมรายการที่สี่สี่เก้านะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมสวยสดงดงามอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมหมายเลขที่สองนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเปิดโลกนะครับผมพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เหรียญพระพรหมปัญโยนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับ ศรีอยุธยานะครับผมปลุกเสกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันที่ ไลน์ แอดด้านบนนี้ได้เลยนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สามนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนาคนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเลี่ยมนาคเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับผมนิ้วมือคมชัดเลยนะครับ หมายเลขที่สามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมสวยสดงดงามนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับอักขระอักษรว่าวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมแล้วก็จะเป็นหลังยันสุกิติมานะครับผมหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมในรายการที่สามนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้เก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สี่นี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สี่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ พระสมเด็จหมายเลขที่สี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนิยมมากๆเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมในรายการที่ห้านี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมจะเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับนี่นะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่มหาหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับผมจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผมนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ห้านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนี้จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูวิริยกิตินะครับผมนี่นะครับพระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันสุกิติมานะครับอายุครบนะครับผมแปดสิบ แปดปีนะครับผมขึ้นแปดค่ำเดือนห้านะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ศิรานะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิรานั่นเองนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมนี่นะครับ ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นต่อโค้ดหมายเลขเก้าศูนย์สี่นะครับพี่ๆหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยเดิมมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผม หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับอันนี้เป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนี่จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผม สำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบถามนะครับผมสามารถทักมากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่แปดนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมรายการที่เก้านี่จะเป็นพระนางพญานะครับผมเนี่ยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ แปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยสดงดงามเลยนะครับผมเนี่ยนะครับนี่จะเป็นด้านหลังนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม รายการที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบนี้นะครับอันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับผมพระกริ่งนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนี่ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้นะครับผมสำหรับพระกริ่งหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นยันด้านหลังนะครับพี่ๆพระกริ่งนะครับ สวยสดงดงามนะครับผม หรือว่าเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพี่ๆท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นใต้ฐานนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ต่อเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับตรงนี้จะมีตอกโค้ดอยู่นะครับพี่ๆแต่ลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับ จะเป็นตอกโค้ดตรงใต้ฐานนะครับผมพระกริ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการที่สิบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมพระองค์นี้นะครับผมจะเป็น พระศิวลีนะครับผมเป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้อาจจะลงกล้องให้ได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมพอดีว่ากรอบเจ้าของเดิมแกอาจจะมีการนำไปห้อยขึ้นคอมาแล้วนะครับพี่ๆก็จะมี ไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่นะครับผมกรอบนะครับ ปกติบางบางชิ้นหรือว่าบางองค์นะครับผมเจ้าของเดิมแกก็จะเลี่ยมแล้วก็เก็บไว้นะครับแต่เหมือนองค์นี้แกเลี่ยมแล้วก็นำไปใช้นะครับพี่ๆนี่นะครับผม อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สวยสดงดงามครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับสำหรับรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นจะเป็นพระสมเด็จจิตตลดานะครับผมพระสมเด็จจิตตลดานะครับนี่นะครับผมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จจิตตลดานะครับผมพระกำลังแผ่นดินนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามครับผมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมจะเป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหรือว่าเหรียญเสมานั่นเองนะครับผมของพระครูวิสัยโสพลนะครับผม หรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ นิยมกันเรียกว่ารุ่นหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับผมปีศูนย์แปดนะครับเป็นเนื้ออันปาก้าเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสองนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยครับผมที่ระลึกนะครับผมในงานปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบห้านี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับพอดีว่าเมื่อกี้มือไปชนกล้องต้องขออภัยด้วยนะครับรายการที่สิบห้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับนิยมนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับอันนี้เป็นรายการที่สิบห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระนะครับผมสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับผมเป็นประเภทพระเบญจภาคีนะครับผมรายการที่สามหกสามนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ สิบหก แล้วนะครับผมในรายการที่ สิบหก นี้นะครับจะเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเนื้อเกสรนะครับพระปิดตามหาเสน่ห์รายการที่ สิบหก นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อเกสรนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมปลุกเสกห้าไตรมาสเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆเป็นองค์เล็กนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงนะครับผมท่านผู้หญิงที่อยากจะห้อยพระนะครับผมสามารถอลองพิจารณาองค์นี้ดูก่อนได้นะครับองค์ถัดมาก็จะเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะอยู่ในคนละกรอบนะครับผมแล้วก็จะเป็นเนื้อใบลานนะครับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดสนใจ สองรายการก็สามารถทักมาคุยกันได้ก่อนนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับ สวยสดงดงามครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับ ที่ระลึกนะครับผมการสร้างศาลาการประเรียนนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ สนใจอย่างไรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมก็จะเป็น พระหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับผม นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นไอ้ไข่นะครับผม เป็นฤทธิ์ไอ้ไข่นะครับผมรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ รายการที่สิบเก้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้าใน อี พี นี้นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมด้านหลังจะเป็นไอ้ไข่นะครับผมนี่นะครับฤทธิ์ไอ้ไข่นะครับรุ่นแรกนะครับผม วัดเสมาเมืองนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมนี่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับผมเป็นรุ่นแรกเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถือว่าสวยงดงามมากเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมจะเป็นหนุมานนะครับหนุมานนะอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาถโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับนี่นะครับผมหนุมานนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับถูกใจอย่างไรก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหนุมานหลวงพ่อกวยชุตินาถโรนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมก็จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับผมนำออกจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมรุ่นเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหรือว่าพระราชสังวราวิมลเถรนั่นเองนะครับแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับผมพระสังวราวิมลเถรนะครับผมเยือนอินเดียนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับราคานี้ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำนะครับผมหรือว่าพระผงของขวัญเองนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆทุกองค์นะครับผมที่พี่ๆเช่าบูชาไปนะครับจะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับรายการที่ยี่สิบสามนี้จะครับผมจะเป็นพระปิดตาพังพการนะครับผมนี่นะครับ พระปิดตาพังพการนะครับผมนี่ครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสวยมากๆนะครับผมพี่ๆรายการนี้นะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมพระปิดตาพังพการองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับผมพระปิดตาพังพการรายการที่ที่ยี่สิบสามนะครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นี่จะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับจะเป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับผมนี่นะครับทรงไก่หางพวงนะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการรองสุดท้ายของใน อี พี นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆสำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมพุทธซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆมีห่วงเดิมให้ด้วยนะครับผมเจ้าของเดิมนำห่วงเดิมเลี่ยมไว้ในเหรียญเอ่อกรอบนี้ด้วยนะครับผมพร้อมกับเหรียญนะครับเหรียญพุทธซ้อนรายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผม เป็นพุทธซ้อนนะครับผมท่านอาจารย์ทิมนะครับผมวัดช้างให้นะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆพร้อมห่วงเดิมๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ